คุณโจ
<laughs> สวัสดีครับอาจารย์ยิ่งศักดิ์
สวัสดีอุ้ยคุณเห็นหน้าฉันคุณจำได้เลยเหรอว่าเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์
ได้สิครับอาจารย์
หน้าฉันสวยไหม
<laughs> สวยครับสวยครับอาจารย์
เหรอคุณโจคุณก็ดูสดใสร่าเริงลันลันลาดีนะฉันถามหน่อยสิคุณเป็นผู้ใช้จริงที่รับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาจริงหรือเปล่า
ครับ จริงครับผม
เหรอแล้วคุณไปรู้จักผลิตภัณฑ์ชีวาได้จากที่ไหนล่ะ
ก็จริงๆแล้วนะผมก็เคยทานมาหลากหลายยี่ห้อเลยนะครับ ในยี่ห้อแพงๆผมก็ซื้อมานะ2-3 พันเนี่ยผมก็ซื้อมา
อืม
ก็ลองทานดู ถามว่ามันได้ผลจริงไหมมันตรวจทีไรค่าน้ำตาลมันก็อยู่ระดับ200หรือ180อยู่นั่นแหละนะครับอาจารย์
อืม
จนมาได้มาเจอผลิตภัณฑ์ชีวาเนี่ยแหละครับที่หลานชายของผมเนี่ย ซื้อมาให้นะก่อนหน้านี้ เขาก็ท้าให้ผมตรวจเลือดก่อนนะก่อนทานชีวา
อ่าอ่าอ่า
พอทานปุ๊บนะเฮ้ย เดือนหนึ่งผ่านไปซึ่งผมก็ไม่เชื่อนะพอไปตรวจเฮ้ย ค่าน้ำตาลผมอะลดลงจริงๆเลยครับ
เหรอแล้วคุณรับประทานยาอย่างอื่นหรือเปล่า
ทั้งที่ ว่าผมเนี่ยยังทาน อาหารการกินอย่างปกติเลยครับอาจารย์
เหรอ อ๋อ
ครับ
แล้วมีรับประทานยาตามที่หมอสั่งหรืออะไรต่ออะไรควบคู่ไปด้วยไหม
จริงๆนะก็ทานอยู่นะครับอาจารย์แต่ว่า ก็อย่างว่านั่นแหละครับอาจารย์คือผมเป็นคนที่แบบว่า ชอบกินของหวานของมันของทอดเนี่ยผมยังลดเลิกไม่ได้เลยอ่ะมัน
เออ
ไปหาหมอที่ไรนะหมอก็ด่าเฮ้ยทำไมค่าน้ำตาลไม่ลดลงหมอก็ให้ยาแล้วใช่ไหมครับ
เออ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 
พอมาทานชีวาควบคู่ไปเนี่ย มันได้เห็นผลจริงๆเลยค่าน้ำตาลผมลดลงหมอเลยไม่ต้องบอกหมอว่าผมแอบทานของหวานของมันของทอดเนี่ย
เหรอ อ๋อแสดงว่าคุณก็ยังกินได้เหมือนเดิมแล้วก็กินควบคู่ไปกับผลิตภัณฑ์ชีวานี่ฉันทราบมาว่าก่อนหน้านี้คุณมีความรู้สึกว่าคุณท้อมากยังไงก็ตามคงคิดว่ายังไงก็ตามคุณคงไม่หายจากเรื่องโรคเบาหวานใช่ป่ะ
ใช่ครับคือมันเป็นเรื่องของตามอายุไขด้วยนะผมว่าแล้วก็อุปนิสัยในการกินของเราอ่ะว่าพอเอ้ยที่มันมีอาการเนี่ยว่าเรายังแบบว่าก็เป็นกังวลนะแต่ยังไงรู้ทั้งรู้อ่ะบอก
อืม
บอกตรงๆอาจารย์รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองเป็นเบาหวานอ่ะ แต่เห็นของหวานเห็นทุเรียนเนี่ยเฮ้ยอยากกินอ่ะมันก็ไม่ควรบางทีมันก็อยากกินใช่อาจารย์
ใช่ คนที่เป็นเบาหวานส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างเงี้ยปัญหาอย่างนี้แหละก็คือไม่สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้แล้วเราขอโทษนะคะคุณรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาแบบไหนอะแคปซูลหรือว่าแบบซองแล้วก็กินปริมาณยังไงคะ
ก็ผมทานแบบแคปซูลด้วยนะครับแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยผมทาน2เม็ดแคปซูล2เม็ดแล้วก็มีเพิ่มของชาชงชีวาเข้ามาด้วย
อ่ะ ชาชง อ
นะฮะ ตือนนี้นี่ผมชงไว้นะฮะแล้วก็จิบทั้งวันเลย
ม
จิบเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าซองหนึ่งนี่ก็ได้รู้สึกประมาณ10หลักในการชงเติมน้ำร้อนมาฮะเหมือนว่าเราจิบชาปกติอะแต่ที่ว่าเราเอ้ยจะมากินแต่กาแฟอย่างเดียว
อืม อืม ฉันถามหน่อยคุณโจ
แต่ผมก็ยังทานอยู่นะ
คุณโจฉันถามหน่อยคุณจะแบบรับประทานแบบชาชงอ่ะ คุณมีอาการแบบเข้าห้องน้ำแล้วก็ปัสสาวะแบบแรกๆเนี่ยอาจจะแบบปัสสาวะบ่อยนิดนึงอะไรเงี้ยเป็นไหม
เมื่อก่อนอ่ะเป็นเมื่อก่อนนะก่อนทาน ชาชีวาชงเนี่ยครับ คืนหนึ่งนี่เข้าห้องน้ำถึง4-5 รอบนะครับ
โอ
ตื่น้มานะ รู้สึก อ่อนเพลียเลยตอนเช้ามาสมองแบบ ทำงานแบบเบลอๆครับเพราะว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอแต่พอมา
อืม
ทานชาชีวาเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเฮ้ย อาการที่เข้าห้องน้ำบ่อยๆมันค่อยๆลดลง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 โอ้โห ที่อาจารย์บอกว่าผมเนี่ยยังหน้าหนุ่มหล่อเฟี้ยวเนี่ยเพราะว่าผมได้นอนพักผ่อนเพียงพอเลยครับอาจารย์
เออใช่
นะ ชาชีวาเนี่ย
แล้วนี่คุณขับรถอยู่หรือเปล่า
ใช่ครับใช่ครับผม
เออนี่ถ้าหากเป็นคนขับรถด้วยนะแล้วก็หลับไม่เพียงพอก็ต้องเกิดอุบัติเหตุง่ายนี่แสดงว่าได้นอนหลับเพียงพอไม่ต้องลุกมาปัสสาวะบ่อยๆต้องถามก่อนแล้วตอนนี้ค่าน้ำตาลในกระแสเลือดของคุณโจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้นะผมอยู่ในระดับ120ถึง140เพราะว่าก็จริงมันควรที่จะลดกว่านี้ นะฮะแต่ยังก็อย่างที่เรียนอาจารย์นะครับว่า ผมเองนี่ก็ยังใช้พฤติกรรมเหมือนเดิม และทั้งปาร์ตี้สังสรรค์อาหารการกินนี่ก็คือ ครับไม่ได้ลดลงเลยครับอาจจะลดนิดหน่อยแค่ระดับ 10% ที่ว่าห้ามใจว่าไม่กินหวาน
ค่ะ ก็ต้องบอกคุณโจว่าถ้ามีโอกาสก็พยายามลดปริมาณของอาหารที่เพิ่มปริมาณน้ำตาลลงไปบ้างอาจารย์ก็ว่าดีนะและอย่างน้อยที่สุดนะรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาต่อเนื่องไปเรื่อยๆใช้เวลาอีกสักนิดหนึ่งอาจารย์ว่าน่าจะดีขึ้นนะคะ
ครับผมขอบคุณอาจารย์มากเลยครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์นั่งคุยกับอาจารย์แล้วก็เล่าให้อาจารย์ฟังอาจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่คุณเล่ามาจะเป็นกำลังใจให้กับใครต่อใครเออถามคุณโจนิดหนึ่งถ้าคนอื่นเขามีปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดสูงเป็นเบาหวานแล้วเขาท้อแท้เขาไม่มีกำลังใจกินอยู่กินยาก็แล้วอะไรก็แล้วบางคนอาจจะเป็นทั้งตระกูลเลยแล้วก็คิดว่าอีกไม่นานฉันคงจะแย่แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยคุณโจให้กำลังใจหน่อยสิ
จริงๆถามว่าก่อนหน้านี้ผมก็ท้อใจนะเพราะว่า ยาโรคเบาหวานเนี่ยโอ้โหมาเป็นชุดใหญ่มากเลยครับก็กังวลด้วยนะว่า ตัวเองอ่ะอาจจะหายจากโรคเบาหวานแต่เป็นโรคของค่าตับค่าไตสูงเกินมาตรฐานขึ้นอีกทำให้ว่า
อืมอืมอืม
ตกลงเรากินยาดีไหมแต่พอมาทานควบคู่กับผลิตภัณฑ์ชีวาเนี่ยเฮ้ยปริมาณยาเราลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆเลยครับ หมอก็จ่ายยาน้อยลงเนี่ยทำให้ผมมีกำลังใจมากขึ้นในการที่ว่าเฮ้ยมันเป็นหนทางที่ดีอ่ะว่าที่เราจะลดปริมาณค่าน้ำตาลของเราลงนะครับแต่ก็ไม่ได้คาดหวัง 100% นะไม่ได้คาดหวังเลยแต่มันลดลง ลดลงจริงๆ
ดีค่ะอย่างน้อยที่สุดก็ไม่ทำให้คุณโจกระเป๋าฉีกอะเนาะเพราะค่ายามันก็แพงขึ้นแพงขึ้นเอาเงินที่ต้องมานั่งกินยามานั่งกินอาหารที่ถูกใจควบคู่ไปกับการรับประทานผลิตภัณฑ์ชีวาดีกว่าเนาะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบคุณคุณโจมากนะที่มาแบ่งปันการดีใจด้วยนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคุณโจ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับอาจารย์
อุ้ยตายโอเคมากเลย
แล้วอาจารย์เนี่ยผู้ใช้จริงใช่ไหม
เอ อดีใจจังเลยอ่ะพอเห็นเขาแบบเล่าแบบนี้ด้วยความรู้สึกที่หน้าตาเขาเป็นสุขแบบเนี้ยเราดีใจนะเราอยากเห็นใครก็ตามที่มีปัญหาแล้วก็กำลังไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องปริมาณน้ำตาลในกระแสเลือดหรือถึงขั้นเป็นโรคเบาหวานแล้วเนี่ยได้ดูตัวอย่างของคุณโจเสร็จแล้วก็ปฏิบัติตามด้วยการยอมรับแล้วเลือกผลิตภัณฑ์ชีวาไปลองดูดูแลสุขภาพของตัวเองคุณอาจจะเป็นคนต่อไปที่มีความสุขแบบคุณโจก็ได้นะ